กล่อมโลกเดียวดายให้หายวังเวง อุ้ยมากับเสียงเพลงจ้าทุกคนจ้า นี่จ้าวันนี้เป็นวันเก็บผลผลิตผลไม้ มะละกอนี่เก็บบ่อยจ้ามะละกอฮอลแลนด์ แต่ว่า วันนี้จะไปตัดกล้วยน้ำว้าด้วยจ้า ไปจ้าไปตัดด้วยกันไปชมผลผลิตด้วยกันค่ะสับปะรดก็ออกดอกแล้วจ้ะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะติดผลหรือเปล่าเพราะว่า ช่วงนี้แล้งมาก แล้วก็ดินก็ไม่ค่อยดีเนาะจ้ะเหมือนเดิม ติดหลายดอกอยู่จ้ะแต่รู้สึกว่าจะร่วง ถ้าเกิดว่า ดินไม่อุดมสมบูรณ์ ก็จะติดยากเนาะจ้ะ และยิ่งแห้งด้วยนี่ ติดผลให้หน่อยนะจ๊ะสับปะรดจ๋า อันนี้มะละกอต้นเล็กก็ สุกได้กินบางลูกแล้วจ้ะนี่ มุดตะรึตื้อตื้อ นี่จ้ะส่วนต้นนู้นที่เคยดกๆก็เริ่ม เอ่อร่อยหรอจ้ะ เป็นของธรรมดาเนาะสูงด้วย โอเคค่ะไป ไปดูอีกแถบหนึ่ง นี่จ้ะทุกคนพริกก็ จริงๆเขาดกนะคะแต่เพี้ยชอบลงมันก็เลยแบบงี้งอๆไม่ค่อยออกดอกพอออกแล้วมันก็จะเฉาเพราะว่าเพี้ยเยอะจ้ะ ฉีดก็เอาไม่อยู่นะคะแต่วิมลก็จะไม่ฉีดจะ เคมีเนาะสารเคมี จะเอาแบบ สมุนไพรบ้างแล้วก็บางครั้งก็เอาแฟบ ใส่น้ำฉีดจ้ะ ต้นละมุดรอกินลูกอยู่นะจ๊ะละมุดจ้ะ มะเขือคืน ต้นใหญ่สวยเชียวมะเขือคืนกินลูกหลายลูกแล้วจ้ะได้กินลูก แต่แค่ไม่นึกอยากกิน <laughs> ไม่นึกอยากกิน สวยเชียว แต่แค่แค่ฉันแค่ฉัน ดกเลยค่ะต้นเล็กๆก็ตัดแต่ง ตัดแต่งก็ได้กินบ่อยจ้ะ ตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มต้นไม่สูงมาก สวยเนาะ ดอกแค่แค่ฉันแค่ฉันไหม <laughs> ดอกสวย ฝั่งนู้นก็มีจ้ะ เอา กว่าจะถึงต้นกล้วย <laughs> มีฝรั่งบ้าโชว์จ้ะ สวยจ้ะ นี่ยอนะคะนี่ได้มีร่มเงาแล้วผลก็ออกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ผลยอ นู่นจ้ะ ไข่มดแดง มดแดงก็มีรังจ้ะอยู่นู่น นี่ มะละกอใหญ่โตมโหฬาร เอ้ย ดู ใหญ่คักใหญ่แน่ นู่นจ้ะ มันกลัวจะหักซะก่อนเพราะว่ามันหนักลูกใหญ่ เนี่ยก็ รอดูว่าช่วงไหนเขาจะออกดอกเนาะจ้ะอันนี้คือขาโคมนะคะ หรือขิงไข่มุกเนาะจ้ะ โอเคค่ะทุกคน มาดูจ้ะกล้วย แก่แล้วจ้ะเริ่มสุก คาคาเครือเลย นี่จ้ะ เดี๋ยวจะตัดแล้ว เริ่มสุกเห็นไหมคะเหลืองๆอันนี้ก็เพกานะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้ต้องตัดแล้วจ้ะ มาค่ะมาตัดด้วยกัน เดี๋ยวพาไปดูอ่า กล้วยหอมหอมทองก่อน บ้าโชว์จ้ะ <laughs> นี่ออกดอกไม่ค่อยดกนะคะ เจ้าจอม น่าจะใช่เนาะเจ้าจอม จอมหกใบจ้ะ สองสี่สี่ใบสี่ใบสี่ นี่ค่ะเอาถุงห่อไว้เริ่มแก่แล้วค่ะนี่ ลูกสวยเชียว หอมทองต้นนิดเดียวจ้ะนี่ ก็ต้องเอาไม้มาช่วยค้ำเห็นไหมคะ คอเขาเล็กนิดเดียว <laughs> ถ้าลมแรงเนี่ยหักแน่ นี่จ้ะ ก็ต้องคอยพยุงไว้เนาะอย่าให้ลมแรงเกิน นี่ใกล้แก่แล้วจ้ะแต่กล้วยน้ำว้าน่ะสุกคาคาเครือเดี๋ยวจะต้องตัดแล้วจ้ะ อืม อืม สร้อยดำ โอ้ยกิ้งก่าเยอะมากค่ะทุกคน กิ้งก่ากิ้งก่า ปลูกมะลองมะแลงจ้ะ มะลองมองแมง <laughs> โอเคค่ะ มาตัดกล้วยน้ำว้าด้วยกันจ้ะ ช่วยจับหน่อยนะคะ มาค่ะทุกคนได้แล้วนะคะอุปกรณ์
ที่หักเอาแม่ครับ
นก นกลักกินตั้งแต่เมื่อไหร่ นก มาค่ะ จะเอากล้วยบ่มนะคะ เอาใส่ถุงนี้เนาะ ไม่ได้ใส่แก๊สไม่ได้ใส่อะไรค่ะ แค่เอาใส่เอาใบตองรอง แล้วก็ คว่ำลงแบบนี้ โอเคค่ะ หนูอย่ามาลักกินนะ บ่มแบบบ้านๆ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว